ก่อนปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเริ่มขึ้นนะครับ ทางสำนักงานคณะกรรมการศึกษานะก็จะมีการพูดคุยนะครับ แลกเปลี่ยนและก็สะท้อนถึงมุมมองการทำงานต่างๆที่ผ่านมาของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
วะก็จะนึกถึงเด็กช่างกล เด็กเทคนิค แต่เอาจริงๆเรามีสาย ที่เป็น soft skill ด้วยนะคะ มีวิชาชีพทางสิ่งทอตัดเย็บ แล้วก็ มีเรื่องของอาหาร hospitality นะคะ การโรงแรมต่างๆมากมายเลยที่ ยังไม่ค่อยได้รับการประชาสัมพันธ์ออกไปมากนัก ก็หวังว่าทางผู้บริหารอาชีวะและสื่อมวลชนที่มาจะช่วยกันเผยแพร่ วันนี้เลยใส่ชุดมาโชว์ว่าอาชีวะเขาก็ตัดชุดสวยนะคะ นะคะ ไปช่วยทุกพื้นที่น้ำท่วม แผ่นดินไหว ดินโคลนถล่ม ตรงไหนที่มีความเดือดร้อนอาชีวะไปก่อนแล้ว ภาพพจน์ก็ดีขึ้นมาก แต่ก็ใช้ทรัพยากรเยอะ ในการที่จะไปช่วยสังคมตรงนั้น แล้วเมื่อได้ไปลงพื้นที่แต่ละที่เนี่ย ผอ.บางท่านก็จะได้ รายงานให้อาจารย์ทราบว่ายังขาด อุปกรณ์ ขาดงบประมาณ ขาดเครื่องมือที่จะใช้สำหรับฝึกน้องๆอีกเยอะเลย ตรงนี้ก็ขอรับปากว่าจะไปช่วยผลักดันให้ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้มีความพร้อมในการที่จะไปพัฒนาน้องๆ นอกจากอาชีวะสร้างชาติแล้วเนี่ย นอกจากเรียนดีมีคุณธรรมแล้วเนี่ย ของเราเนี่ยเรียนดีและมีงานทำ
นั้นสิ่งที่จะเรียนรัฐมนตรีก็คือ อยากขอรับการงบประมาณมาเพื่อใช้ในการ จ้างครูครับขอบคุณครับ
อันนี้
ยกสมาคม วิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาเอกชนแห่ง
อาชีวะ One Team เฮ้
ท่านผู้สำนักนะครับ แล้วก็พี่น้องนะครับท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยท่านรองผู้อำนวยการวิทยาลัยนะครับทั้งรัฐและเอกชนทุกท่านนะครับทั้งนะครับเราทำผลงานกันได้อย่างดีนะครับ เป็นที่ชื่นชมนะครับของผู้บริหาร
ที่พวกท่านไม่เบิกจ่าย แต่ โอเคที่ผ่านมาก็ มันผ่านไปแล้วช่างมัน
รับ นักศึกษาปีหนึ่ง หนึ่งแสนเก้าหมื่นคน แล้วท่านย้อนกลับไปปีหกแปดปี
ไม่ในการที่จะ บริหารจัดการกับมันนะครับ มันมีความรู้สึกมาประกอบกับ